เอาสบายดีพี่น้องทั้งสอง YouTube กินหอยกับตำบักหุ่งมื้อนี้มามา มามา
เอา
มาแม่บ่น่ะ
ให้ไปนั่งเลยก็ได้
ไม่นั่งเลย
ฮะ
ให้ไปนั่งเขาเลยก็ได้
ไหม <laughs>
มาเราได้กินข้าวได้
เขากล่องเลย
ทายแบบบ้านๆเราได้
นาวเลย
เอา
โอ้ยเอามากระทินก่อน
มือมึงบังในมือมึง
นี่กินของเขาจ้ะ
ถ้าที่นั่งไป
จะก็จะมาที่นี่มันก็
ผมเป็นยัง เคยนั่งเลย
เมื่อบอก
คนเฒ่าก็เลยเคยสิผูกแขน
อืม
เป็นเสี่ยวกัน
มา
เอาลูก
ไปได้จะกิน
ถ่ายคลิปอยู่
มายังต้องมาเล่นอยู่บ่
เสี่ยวเสี่ยวแม่งเฮ็ดเสี่ยวเฒ่าก็เลยเคย
มาส่งเถาอ้อ เพิ่นเมื่อวะ เพิ่นว่ามาไทยนะแต่ว่า
มาเมื่อไหร่
ละไอ้เอาบ่
ไทยนะ
อืม
ลูกลา ลูกลาโม่คนนี้
อืม
ตัวจริงเสียงจริง
เคยเห็นอยู่แต่ยังไม่น้อยเหรอ
เห็นเขา
อืม
ข้อยหั้น คือสิเห็นแต่แต่อยู่ใน YouTube นี่แหละ
ขอเคยเห็นเจ้าแต่ยังน้อยเหรอ
ยังไม่ได้จริง
ว่าเราดื่ม
แม่กินเขาเป็นบ่ กินได้แม่อีคืนจะบ่ได้อิ่มเลย
นี่ใช่ อ๋อ มึงชื่ออะไรบ่ต้นอยู่อย่าง
มายังเนาะเขาเอิ้นมายังเนาะ
ละ
มาละ มาละ
มามาลาพระทามหอบเบี้ยงบ่เห็นไดบ่เห็นได้มีแต่หมาก
เราเขาเอิ่นบางอย่าง
สำแค้น
เราเอิ่นยัง
มายัง
มันบ่ได้หมากมาลา
มาละ มาละ
มาฮะบ้านเฮาเนี่ย
โอ้ยตลาดหรือใต้ยัง
อะไรบัดนี้พระท่าก็มักหะฮูว่ามักหะ
อืม
ตัวจริงเสียง
เออฮูว่า
ตลาดเกตลาย
มันมากระลอกบัดหู
กระดองเขาใหญ่เนาะกระดองเขาเนาะ
เออ
กินบ่ออมห้อย
ใหญ่เลย
ห้อยแสบไว้คอยจี
กินเบิดมื้อนี้ปอกมึง
อืมเอ้ยจนจนกันได้ก่อน
บ่จะกินบ่เจ็บท้อง
หน่วยใหญ่ที่น้องหอยเนาะ
อืม
เจ็บท้อง
เฮ้ยบอกหาเจ็บ
เห็นไหม
หอยยังหอยเชอรี่
เนาะ
อ๋อเอาไปเบิดเลยน่ะ
กินเอานะกันเองเลย
เอาทายทาย
มานั่งทั้งทีเด้อ
พี่ที่มานั่งพี่ที่
แต่แต่ยังน้อยหัน
เขากล้อง เขากล้องเขากล้องมันติ
คอยแล้วไปแถวเพื่อนผมจะใช้บาปผมก็บัดโยง
โดย
ข้อย
ไปบ่
คอยยังเคยไป
เออคือจังไปเนาะควายพุ่นอยู่พุ่นอยู่เวียงเนาะมาอยู่เวียงเนาะ แต่ว่าคนนี้ไปอันนั้นอยู่
คนจักมันสิไปได้เนาะบัดเนาะ แต่ว่าเห็นเขาเบิ่งอยู่ในสดในสด
ไป เนาะ
คอยไปดินไผ่มันน่ะอยู่ในเฮือนดี
ครับเสือไม่ใช่เหรอ
ไม่ เสร็จจะได้เหรอวันนี้
มึงมานั่งเบิ่งนี่มึงขึ้นมา
นี่ เขาบอกว่าให้เซียนพรเดี๋ยวมาดินเดี๋ยวว่า
ไป ไป
เออได้ยินเขาว่าเขา เขาอยากเจอเจ้าอยู่
เออเออ
เขาอยากดินกับเจ้านี่
ไป
บ้านนั่นน่ะโยกบ่ บ่
มามาลูก
บ่เขาว่าเจอเดี๋ยวเขาว่าจะไปได้แล้ว สิเก่งแท้บ่จักแล้วดินเอาเงินกันดีๆแล้ว
อืม
เขาจะเจอ บอกว่าเราบ่เก่งเนาะ
เฮ้ยอ้อมมึงว่านี่ตัวแสบมันตัวอยู่บันโยงบ่
บ่ไปของหมา
ปนันเซซนจะไปกินเบียร์อีก
บ่เก่งแท้
กินหรือไม่ออก
เบียร์โยง
ท้องยังเขายูทูบบ่
โอ้แขวบ่มีเนาะผู้เฒ่าเนาะ
หืม อืม
ยำได้เนาะอมดิอมเอา
บ้า
กินว่ามันเกลียดเลย
หอนไป
ทีที่แว่จากมานั่งอยู่ที่เลยจะอย่างจังเลย
บ่ เข้ากล่องได้นะ ช่วงนี้ดังได้
ไม่ว่าจะไปแต่งหน้าที่บ้านเขา บ่แบก
กูขี้เกียจหน่อยมึงสิเฝ้ากูบ่
น้ำแล้วบ่มัน
นั่น
นั่น
ใครซื้อ
หน่อย ไปหน้าหุด
ไผ ชื่อๆบ่ได้
จะจะถ่ายบ่ TikTok ยก TikTok ข่อยบ่
บ่
จะจะตัดไผ่บ่
เราจะมาตัดไฟ
มาก็จะตัดไผ่แล้วมากินเขานี่ก่อนแล้วจะให้ตัดไผ่ให้มา
เป็ดเขากินได้
ฮะ
เป็ดเขาเนี่ยกับตำรวจมันนี่ตาย
เออเป็ด บ่
เพชรนักตา
ลงมาเรื่อง
ใต้ก็อย่างมันเป็ดเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวก็ไปไปปล่อยอยู่เพื่อนดิ
ใต้แล้วกันแต่ใต้นี่แล้วกัน
ฮะ
เอาไปปล่อยเพื่อนดิ
เป็นหยัง
เขาบอกของผม
ประชุมจะมีบ่ ชุมดินให้บ่นิด
อืม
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 ให้ต่ำนี่
ห้องแล้วจำห้อยกับห้องเปียก
อืม
เชื่อกันได้นะ
แห่จะมาห้อยไปไปคายห้อยอยู่หา
เราต้องรู้เหมือนเขาอย่าง
คือ
ห้อยคือเป็นอย่างอ่ะ
หน่วยมันใหญ่หน่วยหน้ามันใหญ่ที่ห่วยคือว่าได้อยู่หน้านี่แต่งกันห่วย มันจะหน่วยนี้ระดับนี้แล้ว
ไม่ใช่หุดปะบ่
ไปอุดจอยก็ขึ้นไปอีก
เอ้า
ลงมาดินบานก่อน เมื่อมันพาดนี่ก็ขึ้นไปอีก พาดหน้าเลยเป็นบ่พาดนี่
เห็นไหม
ไปดำบ่
ไปดำนา ใครก็จะเจออีกคนนะพ่อนี่เจอนะพ่อนี่ ถ้าคุณได้ยินดูไม่บอกอู้
อ๋อ
ได้ยินเบิด
เราได้ยินบ่
เขาบอกเขาไปนั่งดินบ่ายแล้วเขาโอ้โห
เราเห็นบ่ ไปเบิ่งที่
ไอ้คนนะพ่อเล่นดิน
ตอนเขาไปเบิ่ง
เขาถามกูไล่ได้ว่าอ้ายเคยตีบ่กับนักเรียนบักเส
ไพ่ในเรื่องเสียดิ
มิแต่โมมันอยู่ให้ย่าง
อืม
เอาพิวมาเดี๋ยวข้าวดิ
ไปงานกันอยู่ได้บ่
มา
พิวมาเดี๋ยวข้าว
ง่ายมัน
ใกล้กันอยู่หรอครับอยู่บ้าน
เงินลงทีเบิดเนาะ
ฮะ
ยอมบ่ ยอมก่อนเนาะ
ให้มึงไปจะออกไปหน้าบ่
ไม่จบ
ไม่ได้เพิ่น
ใช่นะ
คนใต้หน้าบ่เป็น อันนี้ยังเดี่ยว
เฮ้ยทางนั้นเป็น อันนี้
ไอ้แม่ไม่ไม่แม่
บ่มักปานใดแล้ว ไม่รู้แบ่ง จะบ่มักห้อยบ่ กินอะไรเยอะเลยนะกระเพาะนะ
ทำคุง น้อย
ไปนอนในห้องเห็นโผแต่โผอีแดเบิ่งเอ้าเบิ่งอิหยัง ไผก็มามื้อน่ะ หัวหน้าอ่อนบ่
หืม
หัวหน้าอ่อนได้มามื้อน่ะ
อันไหน
เสื้อสีดำตัวมาตัดไฟมื้อน่ะมาสาดไฟมื้อน่ะ มื้อนี้นั่น กูจะว่าเอาขอยไปเฮ็ดงานนะ บูแล้วบอกว่าซาเบียดเป็นนะ
อ๋อ
ผู้ว่าเสื้อสีดำ
อ้ายนั่นค่ะอ้ายยังบ่จำชื่อได้ไอ้บัวบ่
เนี่ย
แล้วซื้ออ่อน
จำแล้วซื้อ
เนี่ย
คน
ในเพจจำบัวหรอ
มันจะเบียด
คนนี่นี่นะนี่บัตรตะดือซ่านี่คำอีนี่
ให้บ่ผัวเจ้าไป จะเริ่มตะกิ้ง
เออนี่แหละ
ไปง่ายยัง
เขาจบเบียดเขาเรียกเขาสืบบ่เบียดบ่เป็น
เขาบอกเบียดได้ของงานเขาบอก
อ๋อเขาจบเบียด
ไปง่ายยัง
หายขนาดนี้กูมึนนี่มันเพิ่นดี
หาไหน
มึนนี่นี่หายผู้นี้แหละ
หายตัวฮะ อืม หาว่าเพื่อนเขาอ้อม
ผู้เฒ่านะหายผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขาบ่จักผู้เฒ่าเขาบอก
อ้อมอ้อม อ้อมอ้อม
บางทีบ่คุ้มมัน
พวกในห้อง
อยากได้อยาก
ไอ้นั่นบอกเพื่อนเขาใน
เอาอยากยังไง
มันจะบ่ฮู้ว่ามึงบ้านนี่บ่จัก
ห้องน้ำ
โอ้ยากนะ หนังเลย
ได้เออ
นะ ตัดหมดเลยเอาลงเลย ให้เขามากระสืบมางอม
มันหูเนี่ยเนี่ย มันนักกิ่ง
ว่าบักทำได้เป็นอย่างไร
ไม่จำบอก
อืม
เป็นนักไม่จำเลย
บ้านนี่เฮ็ดน้อยๆเอาห้อยขีดกลางน้อยนะ
ไม่ใช่
นะ เอาลงคูหนึ่ง
โอ้นี่เรายัง
อืมมันอยู่ในบ้านก็มีอีก
ห้อยขีดกลาง
บอกว่าจะมึงเอาไปงม
เพื่อน
เป็นยัง
เบียดหย่อไปเดี๋ยวเอาไปงม
มาแล้วบ่กินอะไรวะ
นี่เนี่ย
เอฟซีมาแต่ปักเซ่มาหาเนี่ยส่วนกี้เขานำบ่บ่บ่กิน
ผมเอาเลย
รู้จักบ่เขาอายคนติ
โอเค อยากจะได้เบน
อ่าอย่างนี้หนามึงคือพระตีนพระใต้หัวมึง ลงตัวเองอีกแล้วนะครับ ลงตัวเองอีกแล้วว่าตัวเองงามอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย แล้วเราบ่เหมือนตัว
แทงพริกไล่เลยฮะ
ใช่แล้วผม
คือสมน้ำเพียงนะ ง่ายป่ะ
ไม่บักซ่อนนะคะ
หืม
ไม่บักซ่อนไหน
โอ้มันหมดไปเลย
งดเลย
ป้าพอหมดแล้ว
เออผมจะหมดเห็นอยู่ แแข่งเป็นแข่งเลย
ปอก
เมื่อไรออกมา พ่ออะไรเห็นไปแล้ว
เอาไปทางไหนโอ้ว่า จะไปอะไรอยู่บ่
จังน้อยจะจากไฟเขาปล่อยนี่เขาจะจะลงที่ตอกน้ำนี่
เมื่อวานจะเปิดเบิ้ง
อืม บ้านจะเขาเบิ่งอ้ายเบิ่งในเพจบ่ใน TikTok
TikTok ตัวนั้น
ตอกเพจกับเบิง
เมื่อนั้นเห็นเห็นเขาไลฟ์สดอยู่
เบิงเบิร์ด
จะน้อยลง TikTok ก็บ่ายนี่จังเมื่อเทินมาเลย
ฮะ ไม่
บ่ต้องอ้ายนะแล้วเด้งมัน
ตัดบัตรไป
ตกไปเถอะมา
เฮ็ดเว้ย
ไปดินบัตรเลย
ไปบนีตกไปเถอะ
ไปหาหยกไปเลย
เดี๋ยว
อร่อยไหม เปิดไหม
นั่งมาแรกกินสมเด้อ
โหแล้วเอาไปขึ้นส่งโหแล้ว
มาแรงมาแรงมาพี่ ความเป็นผู้สาวแน่
อ้ายแล้วอ้ายพ่อเด้อ
อืม
ไอ้ผู้บ่าวที่ผู้บ่าวเขาอยู่นี่ อ๋อเป็นผู้สาวแน่
เดี๋ยวไปซื้อ
ถ้าเป็นผู้สาวนี่ผู้บ่าวเป็นกินข้าวนี่ท่านนี้บอกเต๋อ
เป็นไงโอ้ย
มันใจเนาะ น้องฟานนี่บอกกินข้าว
บอกเลยที่ว่าใช่ บอกเลย น้อยว่าขยันถ้าเขาบอกเลยเพื่อนว่าแต่
ไปบ่แล้วโควิดนี่บ่เวียง เป็นอาชีพเก่าค้าขายของใหม่
โอ้เห็นได้เลยเห็นได้เลย
มาเบิ่ง มาเบิ่งเบิ่งนี่ นี่พี่น้องจื้อว่าบ่ค้าของใหม่นี่
โอ้ลงมาบางก็ลงมา
ว่าไง
เขาขายหมูก่อนได้ดิ ใช่ปักซี่เขาขายได้
ข้ามมาเมื่อก่อนม่วน ก็สิม่วนบ่ใครน้ำกินน้ำมันแซ่บ เออมันก็หมอครับแซ่บเลยเนาะก็แดงเนาะ
ก็อยู่ส่วนบ่
เออมันหวานมันหวานคือมังกร
หน่วยโท
ไปเอา
ไทย
หน่วยบ่ได้กินไหม
อยู่สวนเขาเลย
หน่วยหน่อยๆนึง บ่ได้กินแจ่ว
อยากเลย
มังกรปูในล่างนี่โคตรหวานโคตรแซ่บ
บ่ได้กัดสองคำเบิด
ถ้าเรามามังก่อนเนี่ย
ไม่เพเด็กกะลูก
ธรรมศาสตร์เนาะพะยะเนาะ
วะ
เพ
เออแบบมันแซ่บมันคือมังกรขาวเลย
ธรรมศาสตร์
ไปเอาอยู่สวนเขาขายลง
แบบธรรมศาสตร์เลย
บ้านนี้บอกคอยเป้าอยู่สวนนี่ก่อนมา
อยากเลย
ผมจำลายขนาดนั้น
สามีเพิ่นบอกว่าหยัง อยากกินอยากกินหยังวะ อายกอายก
ยังอายุ
เขา อีหยังไงอายกเอามากระโดดเลยเพิ่นเอิ้นว่าเป็นเพิ่นอายก
มันก็รู้ บุกโดดอยู่ใต้ทั้งปากซอง ชาวบ้านเขาเนี่ย
มามาขายทีหนึ่งไหม
ข่อยยังอยากเอาข่อย
เนาะกินขนมถึง
กินกับนมอันนี้
แล้วก็นุ่มปั่นบ่แสบเด้อปั่นเอามากระโดดเขาอยากหา
แซ่บ
อืม
ไปนุ่ม
บ่เห็นแสบ
น้ำปั้นนี่
ละลาย
น้ำมันเปิดมาอยู่คง
ให้เด้
น่าแซ่บ
ว่าเอาไปใช้มาจนมาก่อนข่อย
จะมาซื้อมาฝาก เขาไปเสิร์ชไปกินกับสลัด
พอเงิน
เลยหม้อนี่ก็ได้จักยัง
เหมือนกัน
คือบ่เบา
ก็เลยว่า แต่ว่าแต่ว่าจะข่อยคิดว่าจะเยอะไอ้ให้
เขาไปแก้รถเมื่อกี้หลามสอง
แต่ว่าจะหอยฟงเลย
มันซ้ำมันเป็นหยังเนาะ
ข่อยก็เลย บ่อยากไปหา
ให้ซื้อซื้อไปหน่อย
ห้านนั้นนะบ่แซ่บนี่ห้านโบ้นี่แซ่บห้านน้องเยื่องเนี่ย ห้านสโบติตาฟังตัวขาวของหมอฮะ นาหานแล้วจะมีกงให้ดอกกงให้ยอนกงใหม่กงยาง
มึงกินยัง ฮะ
เมื่อนาคอยเสียให้เมื่อกี้ไปกิน คอยเอาปั่นหมากละมุดโอ้โหโคตรแสบเลยด้วยเป็นน้ำเมื่อยบ่ได้
บักยก
หมากละมุดแล้วใส่ไปตอนไปตอนเลยดูดขึ้นในแสบเลยเหรอ
หันไปโกะแสบบ่หันไปโกะ
การแล้วอยากกินมันเป็นตอนเป็นตอนนั่นแหละ
อืม
แก้วเท่าไหร่
พอไปใช้
พันบ่
เอ้าหม้อพายเมื่อ
แก้วสิบพัน
สามแก้วสักแปดพัน
เป๊ะหม้อจะได้
โอ้โห
แล้วรู้เห็นต้อง
มานั่งนี่นะเว้ยจะหน่อยแล้วจะเมื่อนะ
บ่พาว่านาโอ้ ตัดคลิปก่อน
ไปยังสิมาเวียนั่นอยู่
บ่แว่ดอก
เนี่ย
โบ้ยมือไม่ก็จังมาดิมา
แวะไผ
เนี่ยไม่ไง
แว่
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่นี่นี่บ่
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาตัดไฟโดยเฉพาะ
โอ้ตัด กระเทินมาเลยมาเลย
จะไงเป็ดไหนเขาจะตายฮะ
บ่ได้หรอกโอ้ย
เขาจะ เขาจะไปสอบเป็ดไหนตาย
เมื่ออันนี้สิกินอยู่
ดับเดือดเลย
ลาบเดือดฮาเนาะเดือดหน่อย
ผู้สาวมาบ่น้องบ่
เอิ้นยังไงครับ
เจ้าเห็นแล้วบ่เลยผู้สาว
อันนี้ยางไปเป็นอย่างเสือดำ
เสียเหรอ
เหลือทั้ง
เสือดำเสือดำสูงแดงฮะ
จะไม่เจ้าแหละ
ไม่เชื่อดอก
เสือดำสูงแดง
มันดีนะ
สิบสี่นาทีแล้ว
แต่กลางเลือด
มันเกิดในบ้านเกิดด้านเขาจะบ่มาไป
ด่านโอ้ยห่ามือ
เฮ็ดก็ด้าน
ลาน
โอ๊ยเจอกัน
ด่าน
มันเคยขายกันเหรอ
ว่าอะไรได้
บ่เขาบอกบ่เสียแล้วก็เลยเป็นเขาดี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 
จะก็บ่เสียง
อืมเป็นน้ำรักสั่งมาจาก
บอรัดฟันบ่เป็นหยังดอกคันว่าเป็นน้ำดัดจริตน่ะบ่เสียง ทำดัดฟันนี่บ่เป็นหยัง
โอ๊ย
ดัดจริตนี่บ่เสียง
บ้า
มีได้คนได้ครับว่ามวนเสียงหัวนี่ครับว่า
ห้องบอกห้องบอกปกติเนาะ เมื่อหนา
คนมวนเสียงหัวจะได้อาย
ห้องบอกปกติ บอกจะสังเกตพวกรัดฟันเขาจะบอกว่าเสียง
เว้าดีเบิ่งล่ะ
ดี
นะ
หาเห็นบอกเขาบอกว่าเสียงมักหนาวอะมักหนาว
มะนาวทีเดียว
มักหนาวมักหนาว
ของ YouTube ขอไปเบิ่งอยู่ว่าของ YouTube อ่ะ มาพี่นะ
ไม่
มาเอากล้องมาพี่นะเอาเดี๋ยวมา
บ่ บ่บ่มาเขาก็
เฮ้ย
มื้อนี้ก็ต้องถ่ายเอาเจ้าให้บรรโยงเห็นนะมื้อนี้
ไป
ดี
ยังบ่ได้มันดีมันได้
ด้าน บ่ดาผู้นี้บอกเขาบอกว่าเสียง บอมันเป็นนัดฝันนั่นแหละ
บ่เกี่ยวหรอก เอาออกที่ซะ
บ้า
เฮ้
แสบท้องแน่
มันของ
เฮ้ยกินแต่เขาบ่ได้กินตำหุ่งเนาะแซ่บท้อง ไม่เคยกินเขาบ่ต้มได้ละ
อืม มันเช้ากินหรือไม่เช้า
กินนิดนิดเดียวเนี่ย
อืมมีความเงินมา
ใช่
น้ำมันเนี่ย
บ่ยิ้มเลยขอบใจ
เอาบ่เห็นเมีย ผ่านอยู่บ่หนานี่เบ้าหนานี่นี่ผ่านอยู่บ่
ว่าขี้เดียจจะหอน
บ่แบบว่า
ฮะ
เบ้าหนานี่นี่ผ่านอยู่บ่
จะตอบดีๆได้นี่บ้านข่อยได้
บ่ผ่านเลย
<laughs> ถ้าจะมาตอบบ่ดีนี่จะบ่ได้เมื่อเลย
ยังหัวจัง
พวกนางงามอยู่จะเบิ่งนังหนาที่กำลังกันกาก ไม่ได้จิวเนาะงามเนาะ
งามกว่าเพิ่นแหละ
เฮ้ยบ่ให้เกียรติซื่อๆผมบ่เชื่อจะดอกจะบ่ให้เกียรติซื่อ
เออเขาบอกจริงๆ
งามก็ว่างามนะขี้ได้ก็ว่าขี้ได้อยู่นะ
บอกเขาก็ตอบตามความจริงนะ
บอกก็ให้ อย่าบนเครียดนะนะอย่าว่าขี้ด่าอย่าบนเครียด
เพิ่นจะไปได้เมื่ออันติ
ฮะ
เพิ่นจะไปได้เมื่ออันติ
เจ้าไลฟ์สดบ่
เออ
ใน YouTube
ถ่ายคลิป
นี่ถูกพี่เชื่อ
ถ่ายคลิป เอาลง YouTube บ่ต้องจับฉากยังมากมายนะถ่ายไปในบ้านแล้วก็ลงโหลด
แม่นๆคันเป็นไปได้อยู่ตรงไหนตรงนั้นเองครับนะ
เนาะ
เขาอยู่ออกไปถ่าย
เดี๋ยว
เป็นนาง
ตรงไหนตรงไหน
หมดมา
ชวนมา
คลิปคลิปห้อง
ตรงไหนตรงหน้ากี่งานถือไปที่ถือไปยังถือใหม่อยู่
เขาย้อนมือนั่นส่วนยังมาลงตุงติ่งโอ้ยเบิ่งเหนียวมา
อิ่มแล้ว
อยู่เลยวะ
เอาไปน้ำเย็นกินไป น้ำหาที่เดียว เอาเลยพี่น้องทำนี่เด้อขอบใจหลายๆ
เขาเบิ่ง
อิ่มแล้ว สบายดี
อืมก็หายตั้งแต่ประมาณ